โซนนี้ โซนที่ตกปลานะครับ แปลงนี้นะครับ ดำซ่อม แปลงกล้านะครับดูเขาล้ม หญ้าเยอะนะ ทางนี้มีหญ้า โอ้ต้น ข้าว79เนี่ยสวยเนาะ สวยครับแต่กอดีมากเลย ไว้ทำพันธุ์นะครับปีหน้านะ79สวยมากเลยนะครับพัน79ตรงนี้เป็นแปลงกล้านะครับข้าวมะลินะครับ ที่เอาไปดำฝั่งนู้นนะครับ โอ้ยตรงนี้รกมากเลยครับแต่ว่าเป็นหญ้า แห้วหมูนะครับ หรือกกอะไรนี่แหละกกกนี่แหละ ผมก็ไม่รู้ชื่อเนาะ อุ้ยดูแต่กอดีครับ อู้แต่กอดีมากเลย ดูครับ แต่กอเลยครับ เป็นกอเป็นกอเลยนะครับ สวยจริงๆ ตอนนี้ข้าว มะลินะครับ เคยทำมาทุกปี กล้าแปลงกล้านะครับตรงนี้นี่ อ่ะไปดูฝั่งโน้น ดูครับกำลังแตกกอเลยครับ ข้าว79เนี่ยแตกกอดีมากเลย สวยมากสวยมาก ถือว่าใส่ในนา ดินทรายนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ สวยมากเลย แต่รกหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ งามเลยถ้ามีน้ำมาขังนะครับ ถ้ามีน้ำมาขัง ถ้ามีน้ำขังน่าจะ ดีกว่านี้อีกนะครับ ก็รอฝนนะครับรอฝนรอฝน ขังน้ำใส่ปุ๋ยโอ้เจ๋วเลยนะครับ วันนี้พามาเดินชมนะครับ แปลงนา ข้าวสายพันธุ์ ลองนะครับเอามาลอง ปลูกในนา ดินทรายนะครับ พัน79นะครับลองดู อู้ตรงนี้แต่กอดีมากนะครับนี่ สวยงามสวยงาม เป็นแปลงทดลองนะครับ เป็นแปลงทดลอง ก็ถ้าฝนมานะครับ เราก็ขังน้ำไว้เลยนะครับ จะได้ ดีกว่านี้อีกนะ ก็รอดูตอนต่อไปนะครับ ว่า ข้าวพันธุ์นี้ เอามาทดลองในแปลงนานะครับ จะดีไหม จะได้ผลผลิตเท่าไหร่ไหม ดีไหมนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อันนี้ปลูกต้นไม้นะครับ มีเผือกครับ มีเผือก เยอะแยะมากมาย ไรนาส่วนผสมครับฝั่งนี้นะครับ ดูทางโน้นมีแต่เผือก ก็มีแต่ ปลูกนะครับ ก็มีกล้วยเต็มนาเลยนะครับ กลับบ้านกันนะครับ สวัสดีครับ